Test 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 โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียงสวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็บรรยากาศดีครับผมตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆนะครับพี่น้องครับ แต่ตกเบานะครับไม่ไม่ได้ตกหนักนะครับพี่น้องครับครับบรรยากาศแบบนี้ก็รอบเย็นนะครับผมได้ มีโอกาสได้รับอัปเดตนะครับอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆให้พี่วินเพื่อนรับชมนะครับหลังจากห่างหายไปนาน หลายวันนะครับพี่น้องหลายวันครับ ผม วันนี้ก็ได้อาราธนามีดหมอหรือว่ามีดเทพศาสตราหลวงปู่เดิมนะครับหลวงปู่เดิมวัดหนองโพนะครับผมนครสวรรค์นะครับพี่น้องครับ มาชมกันเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นมีดหมอ หรือว่ามีดเทพศาสตราหลวงปู่เดิมหรือว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนอง โพนะครับผม วัดหนองโพนะครับ ก็เป็น ลูกพี่ลูกน้องหรือว่าเป็นเครือญาตินะครับผมเป็นพระลูกพี่ลูกน้องกับหลวงปู่ลุ่งแห่งวัดหนองสินวลนะครับ ท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์ที่ มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับหรือว่าทั่วโลกก็ว่าได้นะครับผม กิตติศัพท์ของท่านก็ขจรกระจายขจรไกลไป เยอะแยะหลายประเทศนะครับผมหลายประเทศ ยิ่งตอนนี้ ประเทศจีนนะครับได้ข่าวว่าประเทศจีน หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผมแถวมาเลเซียแถว ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแถวนี้เขากำลังเสาะแสวงหานะครับ มีดเทพศาสตราหรือว่าวัตถุมงคลของ สายของหลวงปู่เดิมหรือว่าหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อลุ่งนะครับผม หลวงพ่อกวยนี้ครับ เขาจะแสวงหานะครับผมชาวต่างชาติเขาชอบมาก ถ้าเป็นสายนี้นะครับสายหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกวยนะครับพี่น้องครับ หลวงพ่อกันก็เหมือนกันนะครับพี่น้อง มีเทพสัตตาแต่จะดังมากก็คือหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะครับ หลวงพ่อเดิมพ่อลุ่งพ่อกวยนะครับที่ บรรดา เศรษฐีหรือว่าคนมีตังชาวต่างชาติเขากำลังวิ่งหากันอยู่นะครับพี่น้องถ้าใครมีก็ อย่าเพิ่งปล่อยหมดนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยหมดก็เก็บรักษาไว้เพื่อให้ลูกหลานได้สืบทอด อย่าให้ ของดีๆได้ตกไปอยู่กับ ชาวต่างชาติมากนะครับมัน รู้สึกว่ามันน่าหดหู่ใจนะครับเก็บไว้บ้างนะครับ ใครมีหลายหลายเล่มมีเยอะก็แบ่งปัน ให้พี่ๆเพื่อนหรือว่าให้คนไหนที่เขายังไม่มีนะครับท่านใดที่ยังไม่มีที่ท่านมองเห็นคุณค่าหรือว่าท่านศรัทธาจริงก็ น่าจะแบ่งให้เขาด้วยนะครับผมท่านใดที่มีเยอะนะครับส่วนผมนี้ผมมี มีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมหรือว่าปู่ลุ่งปู่เดิมผมมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดเล่มนะครับแปดถึงเก้าเล่มประมาณเก้าเล่มนี่แหละครับมันประมาณเก้าเล่มนะครับผมประมาณเก้าเล่ม ผมก็ ทีนี้หายากครับถึงจะแสวงหายังไงก็ต้อง มันมีความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่จะโดนหลอกนะครับผมยิ่ง ทาง เว็บไซต์หรือว่าทางเพจต่างๆนี้ เราต้องหาเช่ากับเพจที่เชื่อถือได้นะครับเพจไหนที่เชื่อถือไม่ได้เราก็ เลื่อนผ่านครับพี่น้องครับ ผมก็เกือบนะครับผมเกือบโชคดีครับผม ไม่เคยโดนหลอกสักครั้งครับผมเช่าหาบูชามา บางเล่มก็ ติดต่อกับเพื่อนนะครับติดต่อกับเพื่อนคนที่รู้จักกันนะครับผมรู้จักมักคุ้นกันเชื่อใจได้เชื่อถือได้ นะครับก็ บางคนเขาก็ ส่งมาให้เรากินนะครับ ส่งมาให้เรากินบางคนก็เอามาส่งให้ถึงที่แล้วนะครับมาส่งให้ถึงที่นะครับ บางนี่ก็ไปเจอกับ ญาติผู้ใหญ่ก็มีครับผมไปเจอตามหมู่บ้านตาม คนเฒ่าคนแก่อย่างนี้ก็มีครับเขาเก็บ ไว้ตั้งแต่เป็นหนุ่มนะครับผมเก็บสืบทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับก็ตกทอดมา อย่างว่าล่ะครับ ของดีจะเลือก คนนะครับผมของนี่จะเลือกคนนะครับคนไหนที่ มีความเชื่อศรัทธาของสิ่งนั้นก็จะวิ่งมาหาเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องไป วิ่งหาให้ยากลำบากนะครับพี่น้องครับ ครับนี่คือพุทธศิลป์นะครับผม นี่คือศิลปะนะครับผมเป็นศิลปะหรือว่า งานฝีมือในยุคนั้นนะครับยุค ผมว่ามีดเล่มนี้ไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับมีดเล่มนี้ น่าจะอยู่น่าจะอยู่ประมาณร้อยปีได้ เป็นมีดด้ามไม้นะครับผมเพราะเป็นมีดด้ามเขานะครับไม่ใช่ด้ามไม้ด้ามเขา ด้ามเขาฝักไม้นะครับด้ามเขาฝักไม้รัดด้วยหวาย โบราณนะครับ ตรงปอกตรงนี้ไม่มีนะครับผม ประกบด้วยฝักฝักนี่เขาจะทำเป็นลิ่มนะครับเป็นลิ่มตอก คนในยุคนั้นจะทำเป็นลิ่มตอกนะครับลิ่มตอกอุดด้วยกาวนะครับ ใช้สว่านคงจะใช้เหล็กเจาะนะครับผมใช้เหล็กเจาะหรือว่าสว่านมือในยุคนั้นนะครับผมเพราะว่าไฟฟ้ามี เจาะแทงเข้าไป แล้วได้ทาข้างอุดเข้าไปนะครับทาข้างหรือว่าทากาวอุดเข้าไป เพื่อไม่ให้ฝัก หลุดนะครับนี่ ก่อนก่อนประกอบก็ต้องทาข้างนะครับวิ่งตามลอกนะครับวิ่งตามร่องนะครับ แล้วก็ทำการประกบ ประกบอันนี้คงจะเป็นฝีมือของช่าง ในยุคต้นนะครับผม ผมสันนิษฐานว่าในยุคนั้นคงจะไม่มีช่างชาวบ้านหรอกครับ แต่ช่างที่ไม่มีชื่อมีเสียงนะครับเหมือนเหมือนกับช่างในยุคกลางหรือว่ายุคปลายของ อาจารย์สิมหรือว่า ของช่างช่างฉิมช่างช่างขิมช่างสอนช่างอะไรช่างไข่ช่างแม้นนะครับอันนั้นเป็นช่างในยุคกลางยุคยุคกลางและและยุคปลายนะครับ แต่ช่างในยุคนั้นที่ว่าเป็นช่างชาวบ้านผมว่าเป็นน่าจะเป็น ครูนะครับผมเป็นครูของช่างยุคกลางยุคปลายนะครับผมถ้าไม่มีช่างในยุคต้นก็คงจะไม่มีช่างในยุคกลางยุคปลายนะครับพี่น้องครับ อันนี้ส่วนตัวผมคิดนะครับผม ถึงจะทำฝักออกมาไม่สวยงามเหมือนกับ งานพยุหะนะครับ แต่ก็ดูเป็นคลาสสิกนะครับเป็นดูเป็นธรรมชาติ เพราะว่ายุคนั้น คงจะไม่เน้นความสวยงามนะครับผมผมส่วนตัวผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นใบมีดหรือว่าเป็นฝักเป็นด้าม คนคนในยุคนั้นเขาจะไม่ ท่านจะคงจะไม่เน้นความสวยงามนะครับแต่ท่านจะเน้น เรื่องของ พระพุทธพุทธ พลังพุทธคุณนะครับผมจะเน้นไปทางพุทธคุณ เพราะว่าเน้นความสวยงามต้องมาเป็นช่างยุคกลางยุคปลายนะครับพี่น้องด้ามงาฝักงาหรือว่าด้ามงาฝักไม้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นไม้อันนี้ผมเดานะครับผมเดา ตามที่เดานี่ผมว่าพลาดยากนะครับเพราะว่าผมก็เป็นช่างแกะ ช่างแกะพระพุทธพระพุทธรูปนะครับช่างแกะพุทธรูปแกะไม้นี่แหละครับ อันนี้ผมเดาผมว่าเป็นไม้ เป็นไม้ประดู่นะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไม้ประดู่นะครับพี่น้องครับนี่นะครับตรงนี้เป็นไม้ประดู่ รัดด้วยหวายเก่านะครับผม ด้ามเป็นด้ามเขานะครับด้ามเป็นด้ามเขา อันนี้สันนิษฐานยากนะครับจะเป็นเขากวางหรือว่าเขาควายไม่แน่ใจนะครับ คงจะเป็น ปลายเขามั้งครับเนี่ย เป็นปลายเขาแล้วมาทำการเหลานะครับทำการเหลาให้ให้เล็กลงพอดีกับใบมีดนะครับ ดูด้านในครับ นี่ครับ ดูพุทธศิลป์สิครับสวยงามนะครับผม สวยงามเหล็กนี่มีความหนานะครับผมหนาก็พอประมาณนะครับพี่น้องหนาอยู่พอประมาณประมาณ สี่มิลคงจะได้นะครับประมาณสามมิลสี่มิลได้นะครับความหนา ขนาดนี้พอดีครับถ้าหนาหนามากก็ไม่ค่อยดีนะครับผมส่วนตัวผมผมไม่ค่อยชอบมีดที่มีความหนามาก มันดูหนักๆยังไงไม่รู้เห็นมีดหลวงปู่ลุ่งครับหลวงปู่ลุ่งนะครับผม เรียกท่านหลวงปู่นะครับหลวงปู่เดิมผมก็เรียกนะครับเพราะว่าท่านเป็นพระ ที่มีอายุไขอายุท่านยาวนานครับผม ท่านก็ละสังขารไปยาวนานแล้วเราจะมาเรียกหลวงพ่อก็ <laughs> มันก็ยังไงครับเรียกหลวงปู่ดีกว่านะครับผมส่วนตัวนะครับ นี่ครับเป็นเหล็ก เหล็กนี้ผมว่าส่วนผสมของเหล็กน่าจะมีหนักไปทาง ไม่ล้อเกวียนก็จะเป็น ปีกเครื่องบินหรือว่า บางท่านนะครับผมบางท่านบาง บางท่านที่สะสมมีดหมอมาเขาบอกว่า มีส่วนผสมของเงินนะครับผมเงินพดพดด้วงนะครับ เงินพดด้วงก็มีนะครับ เงินลางหรือว่าอะไรเงินพดด้วงนะครับผมเงินพดด้วงก็มีนะครับบางเล่มนะครับผมบางเล่มมีส่วนผสมเงินพดด้วงก็ยังมีนะครับ เงินพดด้วงก็ออกเป็นสีขาวนะครับ เงินพดด้วงจะออกเป็นสีขาวจะมีน้ำหนักนะครับพี่น้องจะมีน้ำหนัก น้ำหนักพอสมควรนะครับจะหนักกว่าเหล็กธรรมดานะครับผม เพราะว่าเงินมีน้ำหนักกว่าเหล็กนะครับ นะครับ การแกะลายครับการเซาะลายแกะลายก็เป็นลาย อันนี้ลายอะไรนะลายลายกระหนกนะครับเนี่ย น่าจะเป็นลายกระหนกหรือว่าลาย เป็นแกะบ่งบอกถึง ช่างในยุคก่อนนะครับฝีมือคงจะไม่ค่อยปราณีตนะครับผมเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่ทันสมัยเหมือนกับช่างยุคกลางยุคปลายนะครับ คงจะแกะให้เป็นรูปทรงขอให้เป็นรูปทรงนะครับรูปทรงเป็นลายตะเข็บอย่างนี้ หรือว่าลายกระดูกงูก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเปลวเพลิง นะครับผม อันนี้คล้ายๆกับฐานสิงห์ใช่ไหมครับ หรือว่าลายกระหนก ครับความละเอียดก็ไม่เหมือนกับยุคกลางยุคปลายนะครับแต่พุทธคุณ เปี่ยมล้วนไปด้วยพุทธคุณนะครับพี่น้อง ใครๆก็ต้องใครๆก็ต้องอยากได้ครับผมถ้าถ้าพูดถึงว่ายุคต้นไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง หรือว่าเครื่องรางต่างๆ ใครๆก็ต้องอยากได้อยู่แล้วครับใฝ่ฝันอยากได้ ส่วนมากนะครับผมส่วนตัวผมผมจะชอบรุ่นแรกครับผมผมไม่ชอบรุ่นสองรุ่นสาม นะครับใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมจะชอบรุ่นแรกหาพระเครื่องผมก็ต้องหารุ่นแรกนะครับผมไม่ได้หารุ่นสองรุ่นสาม นอกจาก ความบังเอิญของเราจะไปเจอนะครับอันนั้นอันนั้นก็แสดงว่าเป็นความโชคดีของเราไปนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับพุทธศิลป์สวยงาม มีน้ำหนักมากนะครับมีดเล่มนี้น้ำหนักมากนะครับผมมีดเล่มนี้มีน้ำหนักมาก ส่วนผสมคงจะเป็น ไม่ตะปูสังฆวานร ผมว่าเป็นเหล็กผสมแหละครับแต่เน้นจะหนักไปทาง คล้ายๆกับ เงินนะครับผมหรือว่าจะเป็นส่วนผสมของเงินพดด้วงหรือว่าจะเป็น อะไรล่ะ ล้อเกวียนครับเนี่ยคนพื้นที่เขาบอกว่าเป็นล้อเกวียนก็มีนะครับผมล้อเกวียนที่เขาเรียกอะไรเพลาเพลาของเกวียนนะครับที่ยึดกับล้อเกวียนนะครับผมเพราะว่ามันเหล็กมันจะออกไปทางคล้ายๆกับสแตนเลสนะครับคล้ายๆกับ เหล็กที่สนิมไม่ค่อยกินนะครับเป็นเหล็กขาวก็ว่าได้นะครับผมมีส่วนผสมของล้อเกวียนก็ เป็นไปได้นะครับพี่น้องครับเป็นอาจจะเป็นไปได้ นะครับ ตรงกันนี่สนิมเขอะเลย อันนี้ผมมาเช็ดน้ำมันจันนะครับตรงกันตรงปอกนะครับผมตรงปอก ตรงปอกรัดด้ามนะครับหรือว่าถ้วยรัดด้ามสนิมเขอะแล้วนะครับ อันนี้ผมว่าเหล็กคนละ คนละขนาดกันเหล็กคนละอย่างกันนะครับ เหล็กเหล็กเหล็กตรงนี้จะเป็นเหล็กที่สนิมกินไวนะครับ ไม่รู้ว่าช่างในยุคนั้น เอาเหล็กแบบไหนมามาทำปอกนะครับหรือว่าจะเป็นเหล็กหลอม เหล็กที่ทำจากตะปูยึดโบสถ์หรือว่าตะปู สังฆวานรนะครับมาทำปอก อันนี้ก็ไม่แน่ครับเพราะว่า เพราะว่าสนิมกินกินเร็วมากนะครับกินเร็วมากไม่เหมือนกับใบนะครับใบสนิมไม่ค่อยมีนะครับสนิมไม่กินเลยนะครับเนี่ย ใบนะครับสนิมไม่กินแต่ตรงปอกนี่สนิมกินหนักเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับการเชื่อมต่อการเชื่อมต่อระหว่างด้าม มหาปอกนี้เป็นธรรมชาติเนื้อจะกลมเกลียวเป็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับไม่มีรอยกาวอุด ไม่มีรอยกาวอุดอะไรนะครับ บ่งบอกว่ามีดเล่มนี้ไม่เคยหลุดไม่เคยคอนมานะครับ ไม่เคยชำรุดมา แน่นเปี้ยนะครับแน่นเปี้ย ผมเห็นที่แรกผมนึกว่าไม้นะครับอันนี้ที่ไหนได้เป็นเขานะครับเป็นเขาอาจจะเป็นเขาควายเผือกหรือว่าเขาควายธรรมดา ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่คงจะเป็นเขาแหละครับ ให้ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ก็บอกว่าเป็นเขานะครับ ให้คนพื้นที่นะครับผม ผมไม่ใช่คนคนพื้นที่นะครับคนพื้นที่เขาก็บอกว่าเป็นเขา เป็นเขาอะไรสักอย่างนี่แหละครับเห็นไหมครับสนิมอยู่ตรงกัน สนิมเขอะเลยครับ สนิมปอกนะครับผมสนิมปอกรัดด้ามเห็นไหมครับ ขนาดขัดน้ำมันจันนะครับเนี่ย ผมมาลงน้ำมันจันเช็ดขัด ตรงด้ามนี้จะเป็นขุยๆเหมือนกับ เป็นขุยๆคล้ายๆกับพัดเม็ดพระธาตุนะครับนี่ครับอุดตามด้ามนะครับผม แต่คงจะไม่ใช่พระธาตุหรอกครับแต่มันลักษณะคล้ายๆกับเม็ดเม็ดทรายเม็ดเม็ดก้อนกรวดนะครับเม็ดก้อนกรวดเห็นไหมครับตรงจุดแดงๆนี่ อ่า เนี่ยคล้ายๆกับมีดเล่มนี้ เรียกว่าเขา ด้ามนี้คล้ายๆกับฝังดินมานานนะครับให้ส่วนตัวผมสันนิษฐานว่าครับผมเหมือนกับมีดฝังโดนฝังดินหรือว่าอยู่ในดินพื้นดินนะครับ อยู่ในใต้พื้นดินมาหรือว่ามีด มันคล้ายๆกับมีความ เซาะมีความกร่อนมีความชื้นนะครับตรงด้ามนะครับผมตรงด้ามมีดนะครับพี่น้อง นี่ครับ ลักษณะเขานะครับมันจะเป็น แบบนี้ครับมันจะไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เหมือนไม้นะครับผมไม่เหมือนไม้ แต่จะเป็นเขาอะไรนั้นผมไม่แน่ใจนะครับพี่น้อง เขากวางหรือว่าเขาควายเผือกก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับ เป็นคล้ายๆไม้แต่ไม่ใช่ไม้นะครับพี่น้องครับ เอ่อก็เป็นธรรมชาติดีนะครับมีดเล่มนี้แปลกนะครับผม มีอยู่เก้าเล่มมีเล่มนี้ไม่เหมือนกับเล่มอื่นนะครับผมก็ว่าเล่มนี้แปลกเพราะว่าผมไม่เคยมีด้ามที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ด้ามกวางผมมีนะครับด้ามกวางมี นะครับอันนี้เป็นด้ามเขา เป็นเขาควายไม่รู้นะครับหรือว่าเป็นเขากวาง ตรงกันก็แน่นเปี้ยนะครับตรงกันแน่นเปี้ยไม่มีรอยชำรุดเลย ไม่มีรอยซ่อมแซมนะครับไม่มีรอยซ่อมแซมจากเจ้าของเดิมนะครับ มีดเล่มนี้ผมได้มาจากเพื่อนนะครับผม เพื่อนที่อยู่ที่กองบินสี่นะครับ เพื่อนอยู่ที่กองบินสี่นะครับผม ได้เช่าหาบูชามากับเพื่อนนะครับ เล่มนี้มาลงให้ดูนะครับมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกัน ไม่คิดจะปล่อยนะครับผมไม่ไม่คิดจะปล่อยเช่านะครับพี่น้องครับ ในใจไม่คิดจะปล่อยเช่าเพราะว่าผมชอบว่ามีด ขนาดเล็กขนาดนี้ มันก็ค่อนข้างหายากนะครับพี่น้อง ค่อนข้างหายาก ยิ่งเป็นมีดในยุคต้นนะครับผมยุคต้นนี้ผมว่าจะหายาก ไม่แพ้ยุคกลางนะครับ แต่คนส่วนมากเขาจะไปวิ่งหายุคกลาง ยุคกลางยุคปลายยุคต้นเขา จะจะวิ่งผ่านครับส่วนมากจะวิ่งผ่านที่ไหนได้ครับนั่นแหละครับของดีครับรุ่นแรก <laughs> ใครๆเขาชอบนะครับถ้าเป็นพระรุ่นแรกไม่มีใครไปชอบรุ่น สองรุ่นสามหรอกครับ เปรียบใส่กับเหรียญหลวงพ่อคูณครับคุณไปหารุ่นแรกสิครับ ราคาเป็นล้านครับผม รุ่นสองรุ่นสามมาก็ไม่แพงนะครับราคาก็ลดหย่อนลงมาเหมือนกับพระสมเด็จนั่นแหละครับ ไม่มีใครไปหารุ่นปลายรุ่นกลางรุ่นปลายหรอกมีแต่หาแต่รุ่นแรกนั่นแหละครับสมเด็จ สวยงามนะครับ เออลืมวัดให้ดูนะครับผม ลืมวัดนะครับผมวัดขนาดให้ดู มีดก็น่าจะอยู่ประมาณห้านิ้วมั้งครับนี่ ห้าหกนิ้วประมาณห้าหกนิ้วนะครับผมรวมด้ามและฝักก็น่าจะอยู่ประมาณห้าหกนิ้ว ผมยังไม่ได้วัดนะครับไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาวัด สวยงามนะครับ พุทธศิลป์สวยงามมาก แล้วก็มีความผมชอบตรงนี้ครับตรงโค้งนี่ครับเนี่ย ตรงโค้งแล้วก็นี่ครับตรงโค้งเว้าลงมาเหมือนกับมีด เดินป่าครับคล้ายๆมีดเดินป่านะครับผมในยุคปัจจุบันนะครับ เล่มนี้สวยมาก ดูฝักครับ ฝักก็ดูไม่ยากครับฝักก็จะมีความเก่าเก่าก็แห้งนะครับผม ไม้แห้งผ่านกาลเวลามาหลายปีก็จะมีความไม่หนักนะครับไม้ไม่หนักเบานะครับผมเพราะว่า คราบยางไม้อะไรได้ได้ ถูกทำลายไปแล้วนะครับผมคราบยางไม้ผ่านกาลเวลามานาน น้ำหนักจากยางไม้ก็ไม่มีไม่มีหลงเหลือให้เห็นแล้วครับว่ามีความหนักเพราะว่าไม่มีความ อะไรล่ะไม่มีไขมันไม่มีคราบ น้ำยางฝังตัวอยู่ในเนื้อไม้นะครับผมก็เลยทำให้ไม้ มีความเบานะครับมีความเบา นะครับรัดธรรมชาติดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รอยประกบจาก ขี้เลื่อยนะครับผมมีฝุ่นของเลื่อยที่ทำการเซาะออกมาจากฝักนะครับแล้วก็มาอุด ผสมกับข้างแล้วอุดนะครับอันนี้ผมสันนิษฐานนะครับในยุคนั้นคงจะเป็นแบบนี้เพราะว่าผมก็เป็นช่างไม้นะครับผมผมก็เลยรู้วิธีนะครับ ผมรู้วิธีว่าทำยังไงนะครับผมมีดผมก็เคยทำนะครับ มีดผมก็ทำนะครับผม ทำออกมาสวยด้วยนะครับผมไม่ใช่ ยอตัวเองนะครับพระผมแกะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปครับจะลงพระให้ดูนะครับผมที่ผมแกะผมสร้างมาหลายเป็นสิบองค์แล้วครับสร้างถวายตามวัดวาต่างๆไหมครับ ดูความแห้งนะครับผมของฝัก ด้านในของฝัก ด้านในด้านในของฝักก็จะเป็น คราบใครความเก่านะครับผมเพราะว่าชักออกชักเข้า เสียดสีไปมาก็จะมีความ รอยขูดนะครับผมรอยขูดของใบมีดนะครับขูดตามฝักด้านในนะครับผม นี่ครับความเก่าก็ดูไม่ยากนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ความเก่าดูง่ายๆครับ ธรรมชาติครับเราดูธรรมชาติครับ โกหกกันไม่ได้หรอกครับ ธรรมชาติธรรมชาตินั้นโกหกไม่ได้ สวยนะครับผมสวยคลาสสิก ไม่ต้องละเอียดเหมือนกับ งานพยุหะนะครับนี่ผมชอบแบบนี้ครับเป็นงานที่ หาดูยากนะครับผม ขนาดฝรั่งเขายังชอบเลยครับ เขาชอบไม่ใช่ว่าเขาชอบความละเอียดนะครับผมเขาชอบว่าเป็น พุทธศิลป์นะครับผมดูเป็นคลาสสิกเป็นพุทธศิลป์เป็นธรรมชาติดีครับผมในยุคนั้นเหมือนกับเหมือนกับเขาสะสมมาพวก มีดหินหรือว่าหอกหินของคนยุคโบราณครับเขาจะมันไม่มีความละเอียดนั่นนะครับนั่น ของยุคคนโบราณ ฝรั่งเขาจะชอบอย่างนี้ครับเขาไม่เขาไม่ชอบดูให้เป็นความสวยงาม มันเป็นศิลปะ มีค่าอยู่ด้านในนะครับผมเราดูถ้าเราดูออกเราจะรู้ว่าโอ้โห มันหาได้ยาก เป็นงานจิตรการอาราน <laughs> งานตางานสร้างนะครับผมไม่ไม่ธรรมดานะครับผม ครับสวยงามครับมีดขนาดจิ๋วพอดีสวยงามมาลงให้ดูครับไม่ไม่ได้มาลงขายนะครับผม ไม่ได้มาแบ่งใครนะครับเพราะว่ามีด ผมมีมีดเกือบสิบเล่มผมมีอยู่ประมาณเก้าเล่มนะครับมีอยู่ประมาณเก้าเล่ม สิบเล่มกับมีดพระขันนะครับเดี๋ยวว่างๆจะลงให้ดู สิบเล่มกับพระขันแต่เล่มนี้ไม่เหมือน เล่มนี้ไม่เหมือนเล่มอื่นนะครับไม่เหมือนเล่มอื่นนะครับผมเล่มนี้ จะไม่เหมือน จะไม่เหมือนเล่มอื่นมีเล่มนี้แปลก แปลกตรงที่ด้ามเป็นเขาสีดำนี่แหละครับผม ส่วนมากผมจะมี ด้ามงากับด้ามเขากวางสีขาวนะครับเขากวางสีขาวมีด้ามนี้เป็นเขาสีดำนะครับพี่น้องครับ ครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอบารมีหลวงปู่เดิม วัดหนองโพนครสวรรค์นะครับจง ปกปักรักษาคุ้มครอง ให้พี่ๆเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง ศรัทธา channel ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยกันทุกคนครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ